เจนนี่อย่าหาว่าเราขี้เสือกเลยนะทำไมเจนนี่ดูตัวล่ำจังเลยอะแล้วก็เสียงก็แปลกๆด้วยอะ
อืมนั่นสิเหมือนกระเทยเลยอะ
ใครให้ถามคะ เป็นพี่พี่ไม่ถามนะคะ มารยาทนิดนึงนั่งค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ทอมไม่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 เป็นไรค่ะ เจนนี่ตอบได้ เจนนี่ถูกวินิจฉัยว่า มีฮอร์โมนเพศชายมากกว่าปกติตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ สรีระร่างกายของเจนนี่ก็เลย ไม่เหมือนกับเด็กผู้หญิงคนอื่น ถึงแม้ว่าจะกินยาปรับฮอร์โมนแล้วก็ตามแต่มันก็ไม่ช่วย และยิ่งมาเล่นกีฬาอีกอ่ะ มันก็ยิ่งล่ำเข้าไปใหญ่เลย ขอโทษนะคะที่ทำให้เสียบรรยากาศ ทุกครั้งที่เจนนี่ย้ายโรงเรียน ทุกครั้งที่เจนนี่เจอเพื่อนใหม่ เจนนี่ก็จะโดนถามแบบนี้ตลอดนะคะ และเจนนี่ก็จะตอบตามความจริงตลอด เพราะเจนนี่คิดว่า ถ้าเรามีความจริงใจ ทุกคนจะอยากเป็นเพื่อนกับเรา แต่เปล่าเลย ทุกคนแค่อยากรู้ว่าเราเป็นตัวอะไร แต่ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับเราจริงๆสักคนหนึ่ง